โอเคครับเดี๋ยวผมว่าจะเล่นตายให้เยอะที่สุดในเกมนะ นี่คือสถิติที่ผมว่าจะทำนะ นี่คือขั้นผมตั้งชื่อตัวเองว่า ดี เอส อาร์ ไอ พี เลย เค เค พี โอ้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 ตาย ผมตายทุกคนทำไง เพื่อนเพื่อนอย่าทำประตูโอ้ไม่เอาเพื่อนอย่า ขอร้องอย่าทำ ไม่ทำแล้วประตูประตู เน้นตายเลยไม่เน้นเลย เน้นถ่วงเวลา ไม่ทำลายแบบเล่นๆ ทำลายแบบจริงจัง
เดี๋ยวผมว่าจะเล่นอีกตาหนึ่งนะครับทุกคน
ให้ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำลายได้ไหม สถิตินี้ซึ่ง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ตายเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรผมทำเพื่อสถิติ ผมต้องเล่นถ่วงเวลาให้มากที่สุด
เอาเรียบร้อยเลยครับทุกคนไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ก็ได้
แล้วผมต้องไม่ให้บอลเข้าประตูด้วย เล่นจนให้มันต่อเวลาเลยไหม เล่นแบบไม่ เล่นแบบไม่คิดเลยอะตอนนี้ โอ้ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ เล่นอะไรดิ มันยังไง อยากโดนฆ่า ตกไป มาดิอยากโดน ตายสี่ครั้ง
Wow.
โอ้ยังอันนี้เหลือต่อเวลาพิเศษ นี่พี่อยากโดนอยากโดนอยากโดน พี่ตายทำไงดี ตายกี่ครั้งดูเอา พี่ตายสี่โอ้
เดี๋ยวนะทุกคนผมตายแค่สี่ครั้งเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรทุกคนผมตายแค่สี่ เดี๋ยวรับของก่อน นี่นะครับทุกคน คืออะไรอะ อะไร อะไร ช่างมันทุกคน เดี๋ยวเราเล่นกันต่อ ผมจะทำลายสถิตินี้ให้ได้ ทุกคนคิดว่าผมทำลายได้ไหมสถิติ ตายเยอะสุดในเกม โอ้ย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  ป้องกันไว้ป้องกันไว้ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลา อย่าเล่นเลยมาก ไม่มันตี ตีได้แค่สองครั้งเองอะ เอาดีไอตัวเนี้ย โอ้โห เชื่อจริงๆ มามา เจ็บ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 จัง จะไม่เจ็บเพราะเขาทิ้ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วก็โอ้อะไรเนี่ย มาเพื่อนป้องกันทำไมวะ ไม่เล่นถ่วงเวลา ตาย โอ้เพื่อน victory ทำไมวะ โอ้ คนจากทำลายสถิติ
โคตรง่ายเลยทุกคน
อันนี้คือจะให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะเพราะว่าผมจะฆ่าไปเรื่อยๆเอ้ยไม่ใช่ผมจะตายไปเรื่อยๆ เพราะว่า โอ้ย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  เพื่อนป้องกันโกไว้แต่ ว่าจะดูดยาวเลย โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย มันตีได้แค่สองครั้งอะตัวเนี้ย อืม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  เอาเป็นเอาไปตายอันนั้นอีกอ๋ออะไรเนี่ย โอ้ตายตาย อะไร
Wow.
ตายไปกี่ครั้งวะ ทุกคนนับไม่หน่อยผมตายไปกี่ครั้ง โอ้ห้า โอ้ตายห้า ไม่สถิตินี้มันยากเย็นจัง โอเคเอาใหม่ต้องทำลายสถิตินี้ให้ได้ เดี๋ยวผมจะเล่นทวงทวง แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะผมจะเล่นถ่วงเวลาเพราะว่า ผมจะเล่นเอาสถิติไม่เล่นอะไรมาก ทำไปเรื่อยๆนะ คือผมว่าเพื่อนต้องมีหมั่นไส้แหละ เออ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 เจ็บเจ็บ ไม่ตายอ่ะ เล่นแจกคิวนี่แหละดี โอ้ตายตาย เออเออเจ็บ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 เลยเออเออสวย เออเออนั่นแหละเออ พยายามเล่นให้ถ่วงเวลาที่สุด ตายเยอะที่สุด โอ้ โอ้ มีสมัยปะ ตรงนี้คือสถิติที่แบบ เพื่อนหัวร้อนเพื่อนหัวร้อน เพื่อนหัวร้อน ไอ้เพื่อนหัวร้อนไอ้สัส นี่เหี้ย นี่ก็เพื่อนถูก ตอนนี้คือเพื่อนแบบหัวร้อนผมอยู่นะตอนนี้ ผมเล่นเอาสถิติผมไม่ได้เล่นเอาอะไร สถิติตายเยอะสุดไม่รู้ว่าผมตายกี่ครั้ง หกอ่ะ เอาดีผมตายโคตรเยอะ ตายเยอะแต่ก็ยังชนะอ่ะแปลว่าทุกคน อ๋อโอเคไปไปต่อ ได้ แล้วรับประกันได้ว่าเพื่อนที่เล่นกับผมเขาจะหมั่นไส้ผมแน่นอน ไปเอลบริโม เพื่อนอย่าทำประตูนะเว้ย ไม่ฝั่งตรงข้ามจัดการเพื่อนกูดิ เออ เดี๋ยวเล่นห่วงๆอ่ะเดี๋ยวดูสวยสวย ฆ่ากูหน่อย ฆ่าไม่มันเลย อยากตายเยอะๆ มันมีดวงอะไรหรือเปล่าเนี่ยฆ่าแค่ไม่กี่คนแต่แบบตาย แต่ไม่มีไฟบวก เดี๋ยวจะเอาสถิตินี้ด้วยเนี่ยไฟเยอะสุดเนี่ย มันก็น่าสนใจอยู่นะสถิติเนี้ย ขอฆ่าหน่อย เพื่อนมันไส้เออเออเออ ทำไมผมถึงจะฆ่าผมจะเอาบอล แล้วผมก็จะเดินไปแบบถ่วงเวลา เนี่ยผมก็จะเล่นถ่วงเวลา ให้มันฆ่าผม ฆ่าดิเออสวย ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย เออสวย แต่พอตายทีมัน ตายนานอ่ะ เล่นได้น่าเกลียดไปหน่อยขออภัยด้วยนะ แต่เพื่อที่เล่นด้วยกันผม เออเออเพื่อนเพื่อน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยเอา เล่นปกติไม่ชอบครับชอบเล่นทำลายสถิติ เอาบอล ผมก็ขอโทษเพื่อนที่เล่นด้วยกันกับผมนะครับผมทำเพื่อสถิติครับผมไม่ได้ทำเพื่อทีม นะแต่ช่างมันเถอะ ผมว่าผมว่ามันมีถ่วงเวลาแน่ไม่มีจบ เกมมีอะไร จบที่จบที่ จบไหนเข้าใจ ตบหน่อย อะไรก็ได้มามามาปืนเนี่ย เนี่ยอยากโดนฆ่าอย่างงี้นะเดี๋ยวรู้เลย เพื่อนมันใจมากกว่านะ เล่นเอาสถิตินะเนี่ย ไม่ได้เล่นเอาอะไรหรอก เล่นโยนเกม เออค่อยงี้หน่อยกูชอบมาก <laughs> เออดีๆมันต้องจบเกมช่วง
ลายสถิติได้ไหม
โอ้ตายเป็ด โอ้ตายเป็ดเอง โอ้โห ตายเป็ด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมว่าจะมาทำลายสถิติต่อนะครับ
อันนี้เป็นสถิติ เดี๋ยวมาติดตาม อี พี สองต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับบ๊ายบายครับ